สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมครับ
ครับผมในคลิปนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับ
ในคลิปนี้นะครับพวกเราจะมารีวิว
คอมพิวเตอร์ของพวกเราบอมบูม B หนึ่ง B สองนะครับผม
ครับผมก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าผมว่าสเปคเป็นยังไงครับ Let's go
โอเคนะครับผมจะมารีวิวอุปกรณ์ภายนอกก่อนนะครับผม เริ่มจากเจ้านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นเมาส์นะครับผม แล้วก็นี่นะครับเป็นคีย์บอร์ดนั่นเองเนาะเมาส์คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็แผ่นรองเมาส์นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นลำโพงเนาะนะครับนี่นะครับ ต่อมานะครับจะเป็น ซี พี ยู นั่นเองนะครับผมหรือว่าตัวเคสของเรานั่นเองนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็เจ้านี่นะครับก็คือเป็นแผ่นที่ผมทำขึ้นมาเองเนาะนะครับเพื่อเอาไว้บังแสงนั่นเองตอนเวลาเราดูหนังนะครับผม โอเคนะครับต่อมานะครับผมผมก็จะรีวิวเป็นนี่นะครับ หูฟังนะครับผมนี่นะ พร้อมกับขาตั้งหูฟังนี่นั่นเองนะครับผมตั้งเอาไว้นะครับต่อมานะผมอย่างสุดท้ายก็คือจอ ยี่สิบสี่ นิ้วของเรานั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็พี่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับผมก็คืออุปกรณ์ภายนอกของพี่นะครับนอกจากสิ่งที่พี่ได้บอกไปทั้งหมดแล้วนะครับก็คือพี่ยังมี ไมค์อยู่นั่นเองนะครับผม นี่นะครับไมค์เพราะขาตั้งไมค์เนาะนะครับพี่จะเอาออกมาใช้ก็ต่อเมื่อพี่จะเวลาอัดเพลงนะครับหรือว่าพี่อยากร้องเพลงพี่ก็จะใช้เนาะนะครับเดี๋ยวพี่จะลองแกะให้ดู นี่ นะครับ สภาพยังงามๆอยู่เลยท่านผู้ชม นี่นะฮะเอาจริงไมค์นี้พี่ก็ซื้อมานานแล้วนะครับผมอุปกรณ์ภายนอกของพี่ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะนะครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคคอมพิวเตอร์กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับสเปคคอมพิวเตอร์ของพี่กับพี่ชายนะครับก็จะเป็น Core ไอ สาม Gen แปด นะครับแรมสิบหกนะครับแล้วก็หน่วยเก็บความจำพื้นที่นะครับผม สักครู่นะครับหน่วยเก็บความจำพื้นที่นะครับผมก็จะมีเป็น เอส เอส ดี นะครับผมเป็น ไดรฟ์ C นะครับพื้นที่ก็จะมีสองร้อยสี่สิบกิกนะครับผมแล้วก็จะเป็น เอช เอช ดี นะครับผมเป็น ไดรฟ์ D นะครับพื้นที่ก็จะมีหนึ่ง ที บี นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูการ์ดจอกันดีกว่าครับผม นี่นะครับผมการ์ดจอนะผมการ์ดจอพี่พี่ชายใช้อยู่นะผมก็เป็น จี ที เอ็กซ์ นะครับผมหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ ก็ตามนี้กันเลยนะครับ โอเคครับต่อไปเราจะมาดูเรื่องความสวยความงามกันนะครับผมที่พี่ได้ทำการเอ่อตกแต่งเองนั่นแหละนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกนะผมจอคอมนะครับผมพี่ได้ปรับเป็นเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับผมของพี่ได้มากสุดแค่นี้นะครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องเมาส์คีย์บอร์ดนะครับผมพี่ก็ได้มานะครับเป็นเมาส์คีย์บอร์ดเรืองแสงนั่นเอง นะครับแล้วก็ลำโพงนะครับลำโพงเป็นลำโพงเรืองแสงนะครับผม อาร์ จี บี นะครับแล้วก็หูฟังนะครับผมหูฟังเป็นหูฟัง อาร์ จี บี นั่นเองเรืองแสงเหมือนกันนะครับผมนี่คือความสวยงามที่พี่ได้ทำการตกแต่งเองนะครับและทีนี้ก็เป็นตัวเคส ซี พี ยู นะครับอ่าพี่ขอเปิดก่อนนะครับนี่นะครับตัวเคส ซี พี ยู ของเรา นะครับ นี่นะครับผมที่พี่ทำการตกแต่งเองก็จะมีนะครับผมอย่างแรกเลยคือแรมนั่นเอง นะครับ แล้วก็พัดลมนะครับผมทั้งสามตัวเลยนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ต่อมานะผมเลื่อนไปข้างล่างเพื่อนๆก็จะเห็นไฟตกแต่งคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตรงตัวคอมพิวเตอร์นะครับผมก็จะมีเป็น เมนบอร์ดเรืองแสงอยู่นะครับนี่แสงสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้านั่นแหละครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ
โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการเล่นเกมนะครับผมสำหรับคอมเครื่องนี้นะครับ เล่นเกมเป็นยังไงเนาะนะครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ เป็นเกม จี ที เอ วี นะครับผมแล้วก็เป็นเกมที่ไม่ได้อ่านผ่านหน้าจอนะครับ เป็นเกมที่ถ่ายสดๆให้ดูเนาะนะครับ ขออนุญาตเปิดเสียงก่อนนะครับ นี่นะฮะ เล่นเกมพี่ก็บอกเลยน้องๆเล่นเลยนะจังหวะนี้ให้จอดไว้เล่น ลงหน่อยได้ไหม
From the underground to the mothership.
แวร์ท้ายพี่น้อง รถแรงว่ะโทษที
Get out the fucking way.
นี่นะครับภาพก็ลื่นๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชม โอ้โอ้ ก็ประมาณนี้นะครับเวลาเล่นเกมก็ฟินๆเลยนั่นเองนะครับผม
เรามาต่อกันในอีกเกมหนึ่งเลยดีกว่าครับผมอีกเกมหนึ่งจะเป็นเกมนารูโตะสตอมสี่นะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าเล่นเลยแล้วกันนะครับเบอร์เสียงก่อน นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าเล่นให้ดูกัน นะครับ พี่ก็ต้องนาโตะอยู่แล้วน้อง อีกตัวหนึ่งก็เป็น เนจิมา เลือกด่านนะผม ด่านนี้พี่จะกลายเป็นซุ่มเอานะครับ เรียบร้อย ก็เล่นลื่นๆนะครับผม ภาพยังสวย ที่ว่าไอ้เจ้าเกมนี้ภาพมันเวอร์มากเลยนะ อะไรหนู อืมโดนไปเนาะ โอเคผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ
โอเคนะครับ เรามาต่อเรื่องการดูหนังฟังเพลงนะครับผมจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ก็ผมเปิดเสียงจากเจ้าลำโพงเครื่องนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิวคอมพิวเตอร์ของบอมบูม บี หนึ่ง บี สอง นะผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนนะครับ แสงสีจะสวยเยอะกว่านี้เนาะนะครับ เดี๋ยวไว้สักวันหนึ่งพวกเราจะมาถ่ายให้รับชมนะครับผม
ครับผมแล้วก็ถามเรื่องการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ คือพี่ต้องตอบว่าสเปคที่พี่มีอยู่นะตอนนี้มันก็ตอบโจทย์มากๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการ stream เกมพี่ก็สามารถ stream ได้ด้วยนะครับ สเปคนี้นะครับ มันก็ตอบโจทย์แล้วนะครับผมมาถามเรื่องการดูหนังนะครับถามว่าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยที่พี่มีอยู่เนี่ยเออมันพอไหมนะผมพี่ต้องบอกแบบนี้ว่า ยี่สิบสี่ นิ้วนะตอนนี้พี่มีอยู่นะครับผมพี่เวลาดูหนังเนี่ยก็มองเต็มตาแล้วนะครับผมดูแล้วเออมันอินนะครับ ดูแล้วมันเต็มตามากกว่า สิบเก้า นิ้วแน่นอนนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าในอนาคตพี่มีโอกาสอัพนะครับ พี่อยากจะอัพเพิ่มมากกว่านี้อีก เพื่อให้มันดูแล้วมันได้ feeling ที่มากกว่านี้ ได้ความชัดที่มากกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดน้องๆนะครับ ชอบคลิปนี้หนูฝากกด
ไลค์ครับ
กด
subscribe ครับ
กด
กระดิ่งครับผม
กด
แชร์ให้กันด้วยนะครับ
ครับผมก็ทุกสิ่งทุกอย่างในผมที่พี่รีวิวไปนะครับพี่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของพี่เองนะครับผมไม่ได้เกิดจาก YouTube เลยแต่อย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ YouTube มันแค่ส่วนเดียว ปกติเงิน YouTube พี่ก็ไม่ได้ใช้สักบาทนะครับน้องๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นเงินที่พี่หามาเองทั้งหมดนะครับ
ครับผมโอเคนะครับสำหรับการรีวิวคอมพิวเตอร์ของพวกเราในตอนนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ หวังว่าคอมของพวกเรานะครับ ผมจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้นะครับ
ครับผมก็สู้ๆกันนะครับ ก็แรกๆนะผมพอเรามีคอมก็ไม่ได้ดีเดย์อย่างนี้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปดูคลิป unbox หรือรีวิวของพวกเราได้เลยรีวิวคอมพิวเตอร์บูมหนึ่งบีสองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคอมแบบนั้นนะครับผมแต่พวกเราก็รักมากแล้วก็ดูแลอย่างดีนะครับผมแล้วก็จนทุกวันนี้พวกเราสามารถมีเงินในการอัพอัปเกรดคอมขึ้นมาอัพคอมขึ้นมาก็จะพยายามทำคลิปที่มันน่ารับชมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆในการที่จะเก็บเงินซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม
ครับผมก็บ๊ายบาย
บาย